สวัสดีค่ะวันนี้แนะนำ10 ข้อคิดเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุข 1. ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่มันอยู่ที่การยอมรับตัวเองในทุกวัน เราไม่ต้องรอให้สำเร็จถึงจะมีความสุขเพราะทุกก้าวที่เราเดินคือส่วนหนึ่งของความสุขนั้น 2. ความสุขของเราอาจไม่เหมือนความสุขของใคร อย่าพยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะชีวิตของแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกันเรามีสิทธินิยามความสุขในแบบของเราเอง 3. ใช้ชีวิตเหมือนศิลปินที่วาดภาพชีวิตตัวเองทุกวัน ทุกวันคือผืนผ้าใบใหม่เรามีโอกาสสร้างชีวิตที่เราต้องการอย่ากลัวที่จะเติมสีสันลงไปในวันธรรมดา 4. ความสุขเริ่มต้นจากความรู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆบางครั้งสิ่งที่เรามองข้ามเช่นอากาศที่เราหายใจหรือรอยยิ้มจากคนใกล้ตัวอาจเป็นต้นตอของความสุขที่ยั่งยืนที่สุด 5. ฟังเสียงตัวเองให้ชัดแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิต เราไม่จำเป็นต้องทำตามความคาดหวังของใครตราบใดที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรและสิ่งนั้นทำให้เรามีความสุข 6. การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการให้พื้นที่หัวใจได้พัก บางครั้งความสุขไม่ได้มาจากการไขว่คว้าแต่มาจากการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น 7. ธรรมชาติรอบตัวคือครูที่ดีที่สุดของความสุข การออกไปสัมผัสลมเย็นดอกไม้บานหรือเสียงน้ำไหลช่วยให้เรามองเห็นความสุขในความเรียบง่าย 8. การเรียนรู้ตัวเองคือบทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิต เมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราจะรู้ว่าความสุขของเราอยู่ตรงไหนและจะสร้างมันได้อย่างไรในทุกวัน 9. ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบถึงจะมีความสุขได้ ชีวิตไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ 100% แต่ความสุขอยู่ที่การยอมรับสิ่งที่มีและทำให้ดีที่สุดในสถานการณ์ที่เราอยู่ 10. จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองไม่ใช่เพื่อใครอื่น การพยายามเป็นใครสักคนที่ไม่ใช่ตัวเราจะทำให้เราสูญเสียความสุขที่แท้จริงการเป็นตัวเองในแบบที่มีความสุขคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเอง